สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน อะไรเนี่ย ไม่ใช่ไปกันยอดนะครับเนี่ย นี่คือร้าน คาเฟ่ คาเฟ่อะไร คาเฟ่อินทีเรีย ใช่ไหม ไหมครับ ตัวนี้
นักแคนยาน
มันเหมือนใบคันยอนแต่มันไม่ใช่ใบคันยอน แล้วนี่เอลกินอะไรอยู่ เอลกินอะไรอยู่ครับ บอกหน่อยว่ากินอะไรอยู่ เอลกินอะไรอยู่ครับ
ข้าวอะไรอะพ่อ
อะไรนะ
อะไรนะ
มันคือข้าวผัดอเมริกันไข่ข้นนะครับ อร่อยไหม อร่อยไหม
คายอะไรไปเนี่ย
นั่นเดี๋ยวคายอะไรไปเนี่ย เอลกิน แตงกวาเป็นไหม
ไม่ชอบกินอ่ะ
เอาคาย เอาออกวางก่อน วาง มันคืออะไร
เหมือน
แล้วกินแตงกวาเป็นไหม หนอนเหรอ น่ากลัว แล้วมี โอ้จะหมดยัง จะหมดยัง กินเก่งนะเนี่ยคนเนี้ย ทำโห
อร่อย
อร่อยไหม
อ่ะ
จะกินหมดไหม กินหมดจริงหรือเปล่า เรามีคนขาย ลูกเกดหรือเปล่าเมื่อกี้ ใช่ไหม แล้วพี่ไปไหนแล้ว
เรียนหนังสือ
พี่เรียนไม่เสร็จ พี่กำลังเรียนหนังสืออยู่ยังไม่กลับมา โอ้โห ลูกเบลเลอร์เลย มีคล้ายนะนั่นเปื้อนไหม อร่อยไหม อร่อยไหม ไม่ทำหน้าตลกจัง อันนี้เราอยู่ไหนเนี่ย The Walk The Walk นั่งกินดีๆ นั่งกินดีๆ นั่งสิ เอล ตอนนี้เอลอายุเท่าไหร่ละ อุ้ยนั่งกินข้าวอย่าแค่จมูกสิ อุ้ยน่าเกลียดอ่ะ น่าเกลียด มาดูเอลกินข้าวนะครับ เอลนี้ชอบกินมาก อร่อยไหมเอล ยกมือทำไม โอ้โชว์พุงด้วย วันนี้แต่งชุดมาเอวลอย เอวลอย อร่อยไหมครับ
ลูกบอล
ฮะ
ลูกบอล
ทำไมเกี่ยวอะไรกับลูกบอล
ถ้ามันกลมๆ
ที่ไหน
เปิดปาก
เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม ไม่ได้เป็นอะไรครับ แค่ไอเฉย อร่อย อร่อย
แฮม
ฮะ
แฮม
แฮมอร่อยไหม แล้วของพี่ไอเฟลคืออะไรเนี่ยของพี่ไอเฟลคือตัวนี้ นี่ข้าวผัด ไอเฟลยังไม่มานะครับ เหลือแต่เอลคนเดียว อ๋อ เนี่ยคนนี้กินผักเก่งมาก
พ่อ ทำไมเรียกมันเหลือไปได้
อ๋อคนโตแล้วกินกาแฟได้ เด็กยังกินไม่ได้ แต่กินผักก็ดีแล้ว จริงไหม จริงไหม อ๋อ มาดูเอลกินแตงกวานะครับ อร่อยไหมเอล อร่อยไหมครับ ดูดน้ำดูดน้ำ อืม เอลจะกินหมดไหมเนี่ย
มาบอก
จะกินหมดไหม
เล่ม
แสดงว่าอร่อยนะเนี่ยเอลกินเกือบหมดแล้วเนี่ย เอลลุกขึ้นมาทีนึงนี่เห็นพุงเลยเอล นั่นคือไข่ ข้นไข่แฮม เนี่ยไข่ข้นไข่แฮม นี่จิ้มกับซอสมะเขือเทศด้วย อืม อร่อยจังเลย
อืม
แซ่บบ่
จะบอก
แซ่บบ่ โอ้โหจิ้มอีกแล้ว โอ้โห แสดงว่าอร่อยจริงนะเนี่ย สุดยอดเลยอร่อยอร่อย อยากกินด้วยจัง โอ้โหตามมาด้วยอะไรอ่ะ ตามมาด้วยแตงกวา อร่อยจริงๆแล้วทำมือเยี่ยมทำไง สุดยอด สุดยอดไปเลย